พี่อลิน
อะไร
มาเล่น OX กัน
โอเค
มาพี่เอา O อะไรเอา X
โอเค
R อะไรเอา X โอเค ที่ใครชนะ3อันคนนั้นก็คือชนะ เอา วันนี้เราเล่นต้นนาเองเราไปหาไก่ทอดกินไหม ได้ โอ้ยมีอะไรกินนี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่มีไก่ทอดด้วย เรากินกันเลยน่าจะอร่อยนะ แม่จะว่าไหมอลิน แล้ว
ไม่รู้ไม่ว่าหรอก
ก็ ไก่ย่างอันเนี้ยมันเป็นขนมด้วยมันไม่ใช่ของจริงๆ
ใช่ เรากินนะ
แต่แม่คงไม่รู้หรอกมั้ง เจ๊เก็บตรงนี้เลยเก็บ เก็บได้ โอ้พี่จะกินไก่นะ ไปขอกินชิ้นหนึ่งก่อนนี่ไก่ แม่จะว่าไหมนะอาวุณ ใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกกินไปเถอะ
ทำอะไรเด็กๆ ทำอะไรกัน
กินขนมไก่ย่าง
ไหนดูซิกินอะไรกันเนี่ย
หนูหิวหนูก็เลยหาของกินหนูเจอไก่ทอดหนูก็เลยจะเอามากิน
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ ไปเอาไก่ทอดของจริงมาให้กินโอเคไหม โอเคไหม ไก่ทอดมาแล้วทุกคน อ้าว กินก่อนแล้วเดี๋ยวถึงค่อยกินขนมโอเคไหม
กินน้ำดอกเลย
เด็กๆถ้าหิวข้าวต้องบอกแม่นะไม่ใช่ว่าจะไปหยิบขนมมากินน่ะเราต้องกินข้าวก่อนแล้วเราค่อยกินขนมโอเคไหม
โอเคค่ะ
เละเลยอลินอลินอร่อยไหมลูก
KFC ได้ดูแขนโทษหนูนะ Enjoy
กินข้าวอิ่มยังคะเด็กๆ
อิ่มแล้วค่ะ
เอาไปเลยขนมไก่ทอดดูซิว่าจะเหมือนไก่จริงไหมไก่ขนมกับไก่จริงจะเหมือนกันไหมอ่ะ
ทอด ไก่ทอด เด็ก บริโภค
ลองแกะเลยแกะเลยลองชิมเลยเป็นไง
เขาบอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อย
อ้าวใช่อย่ากินเยอะมากเลยดูซิ ดูซิไหนคุณโชว์ซิ
ตรงนี้คือเยลลี่โค้ก
เป็นไง อ๋อเยลลี่โค้ก โอ้มันยืดมากเลย ตรงนี้เป็นไงอร่อยไหม
ตรงกระดูกจะกินได้
ตรงอะไรนะ
จะกระดูกกินได้
ตรงกระดูกกินได้ <laughs> เมื่อกี้แม่ไม่เห็นหนูกินเลยกระดูกอะ
โอ้
ลองกินนี้ไหม นี่แม่ดูก่อนอันนี้เป็นอะไร
เป็นน้องหมี
เป็นน้องหมีเป็น อะไรเยลลี
นี่น้อ่งหมี
เยลลี่หมีมันมีที่ตักด้วย
ใช่เพราะว่ามันมีช้อน
เดี๋ยวลองแกะดูซิ
ให้แล้วแม่
มีช้อนให้ด้วยอุ้ยมีช้อนให้ด้วยน่ารักมากเลย
หนูดูเป็นรูปหมีเลยนี่
ใช่
มีหูหมีมีตา
มาปามันมีช้อนให้
นี่ใส่จมูกเป็นรูปหมี
ลองแกะซิ ยังไงอันนี้เป็นอะไร
หนูชอบ
มีตาใช่สิ
ดีไม่ใช่ช้อนอันนี้นะคะเป็นเยลลี่ข้างหลังเป็นเยลลี่ นุ่มๆเอา
โคนมันน่ารักมากเลย
มันเป็นน้ำ
มันน่ารักมากเลยเป็นหมีอลินจะกินตรงไหนไหนชี้แม่ดูก่อน
มันคือน้ำ ตรงนี้
องุ่นจะกินตรงไหน
ตรงนี้
ลองกินดูซิมันเป็นรสชาติยังไง
เฮ้ยทุกคนมันเป็นน้ำจริงเฮ้ยอร่อยน้ำแดง อันนี้เป็นน้ำหวานมันตัดยังไงเฮ้ยตัดได้
ตักเลยลูกตักขึ้นเลยตักขึ้นเลย
เฮ้ย
ตักเลย
เฮ้ยทำไม ไม่เจออันนี้ตรงนี้อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
เอ๊ะ
กินท้องมันก่อนเลยอลินกินหูมาแล้ว กินหูมาแล้ว
ไม่แต่มันโยนนะ
กินหูมาแล้ว
อุ้ยกลัวมันเฮ้ยมันไป ตกอีกแล้ว
Okay.
ให้เดี๋ยวเข้าไปมันก็กินโอ้โหกินทั้งหมดเลย ให้ดูพอเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวอ้วน
เดี๋ยวอ้วน
เป็นไงรสชาติมันเป็นไงมันนิ่มๆหรอ
ก็คือมันเหมือนวุ้นอะ
เหมือนวุ้น
มันเป็นน้ำ
แล้วสีแดงนี่มันคือรสอะไรสตรอเบอรี่แล้วถ้าสีส้มก็คือจะเป็นรสส้มใช่ไหม
ต้องหา
ที่หนูกินอ่ะ
วันนี้
มันเด้งมากเลยมันเด้งมากเลย
เด้งเด้งเด้งเอาเด้งฝากเพื่อนๆติดตามช่องน้ององุ่นแล้วก็น้องอลินด้วยนะคะกดกระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยนะคะแล้วก็แบบฟังด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย